คุณผู้ชมครับจำข่าวหนึ่งที่มีชาวบ้านในจังหวัดพิษณุโลกนะครับค้างการจ่ายค่างวดโทรศัพท์มือถือเป็นจำนวนมากถึง 16 งวด แล้วปรากฏว่ากรมบังคับคดีครับมีผลในการยึดเอาที่ดินจำนวน 4 ไร่ของเขาไป โทษของการไม่ได้ผ่อนโทรศัพท์มือถือ หรือการไม่ได้ชำระค่าโทรศัพท์เนี่ยมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับหรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น มีใครตกใจว่าเน็ตตัวเองโดนตัดไหมครับไม่มีนะครับผมทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆคุณผู้ชมครับด้วยสภาพเศรษฐกิจที่ผันผวนแปรปรวนไปนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้หลายคนเลือกที่จะจ่ายหนี้ที่ถูกทวงตรงหน้าเพื่อให้รอดไปก่อนตามสภาพคล่องที่ตัวเองพอมีนะครับแต่ผมเองก็ไม่ได้อยากให้ใครจะต้องสูญเสียอะไรที่ไม่ควรสูญฉะนั้นคลิปนี้ครับตั้งใจมากที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านมาช่วยกันคิดทบทวนคิดให้ดีๆก่อนที่เราจะทำสัญญาอะไรนะครับโดยเฉพาะในกรณีของค่าโทรศัพท์รายเดือนและรวมไปถึงการซื้อเครื่องแบบติดโปรครับ เรื่องจริงจากเคสที่เกริ่นไว้ก็คือกรมบังคับคดีมีการบังคับยึดเอาที่ดิน 4 ไร่ของผู้ที่ขาดการผ่อนส่งเนี่ยเอาไปขายทอดตลาดนะครับเมื่อขายเสร็จแล้วก็เอาจำนวนเงินของมูลหนี้ชำระให้เจ้าหนี้ไปส่วนเจ้าของที่ก็ได้ส่วนต่างคืน ขึ้นชื่อว่าสัญญาเราก็ต้องรักษาสัญญาเมื่อถึงกำหนดการชำระและเราไม่ชำระตามกำหนดเราก็มีสิทธิ์ที่จะถูกฟ้องร้องตามกฎหมายได้ครับ ผมทราบนะครับว่าหลายคนก็มีความเข้าใจว่าหนี้มีอายุความ 2 ปีถ้าขาดอายุความไปแล้วไม่จ่ายก็ได้เรื่องจะจบเองไม่จบสิครับเพราะว่าสิทธิ์ในการทวงหนี้ยังคงเป็นของเจ้าหนี้แม้ขาดอายุความไปแล้วเจ้าหนี้เขาก็ยังทวงหนี้คุณได้อยู่ดีครับ และหลายคนก็ยังมีความเชื่อนี้ครับหนี้ไม่กี่พันบาทบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาไม่ลงมาฟ้องให้เมื่อยให้เสียเวลาเขาหรอกจริงเฉพาะในอดีตเท่านั้นครับเพราะปัจจุบันนี้สภาพการเปลี่ยนไปผู้คนเริ่มเป็นหนี้ประเภทนี้มากยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นผู้ให้บริการเนี่ยเขาก็ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะทำให้ลดจำนวนหนี้ประเภทนี้ลงจึงมีการสุ่มหรือเลือกฟ้องผู้ที่ติดหนี้ต่ำกว่า 3,000 บาทด้วยเพื่อให้เป็นกรณีตัวอย่างและก็ลบความเชื่อผิดๆนี้ออกไปนะครับและแม้เมื่อคุณถูกฟ้องแล้วเขาก็ไม่ได้เอารายชื่อไปเปิดเผยเพื่อประจานเพราะว่าทุกอย่างต้องทำตามการควบคุมของกฎหมายแต่อย่าลืมนะครับว่าคดีหนี้เป็นคดีแพ่งแม้ไม่ได้ติดคุกติดตารางแต่กรมบังคับคดีสามารถจะบังคับยึดทรัพย์คุณเพื่อเอาไปชำระหนี้เหล่านั้นได้ครับ และเมื่อใครถูกฟ้องนะครับ เขาคนนั้นก็จะไม่สามารถใช้บริการของค่ายนั้นได้อีก เนื่องจากรายชื่อก็จะไปอยู่ในแบ็คลิสต์ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกเหมือนกันครับ การติดแบ็คลิสต์ในปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรติดไว้ค่ายนี้ เดี๋ยวฉันไปใช้อีกค่ายหนึ่ง คุณผู้ชมครับ มีข่าวนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ผู้ให้บริการโทรศัพท์ทุกเครือข่ายเนี่ยจะร่วมมือกัน ในการที่จะเอาข้อมูลแบ็คลิสต์มากองรวมกันไว้ที่ศูนย์กลาง เพื่อที่จะปฏิเสธการให้บริการแก่บุคคลที่ติดแบ็คลิสต์ครับ ฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยคุณจะขาดสิทธิ์ในการใช้บริการจากทุกๆค่ายไปโดยปริยาย ยังมีอีกกรณีหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการซื้อเครื่องใหม่ในราคาที่ถูกลงอย่างมาก ซึ่งเราเรียกง่ายๆว่าซื้อเครื่องติดโปร โดยเทคโนโลยีในปัจจุบันครับ ค่ายมือถือสามารถจะทำงานร่วมกับแบรนด์มือถือได้ ด้วยการสั่งระงับการใช้เครื่องหากคุณผิดสัญญา ระงับตรงนี้ไม่ใช่ระงับสัญญาณเบอร์นะครับ แต่ระงับการใช้เครื่องไปเลย มีบ้างนะครับที่พอจงใจไม่จ่าย แล้วค้นพบว่าอ้าวเครื่องถูกล็อก ก็เอาเครื่องนี้วิ่งไปที่ร้านมือถือ เพื่อหวังว่าจะให้ช่างเนี่ยปลดล็อกให้ได้ การทำแบบนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าเสี่ยงต่อการถูกฟ้องร้องที่หนักข้อรุนแรงขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะต้องเข้าใจก่อนว่าทรัพย์สินตรงนี้ยังไม่ใช่ทรัพย์ที่คุณจ่ายในราคาเต็มนะครับ ผู้ให้บริการเนี่ยเขาลดลงมา เพราะว่าเขาต้องการจะผูกสัญญาให้คุณอยู่กับเขานานขึ้น ฉะนั้นตรงนี้ถ้าคุณเซ็นรับไปแล้ว และคุณไม่ทำตามที่สัญญากำหนด ก็แปลว่าคุณผิดสัญญาครับสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทราบก็คือว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยอาจจะมีราคา 35,000 บาทในตอนเปิดตัว แล้วคุณเข้าไปซื้อได้พร้อมโปรโมชั่นเนี่ยในราคา 25,000 บาท ส่วนต่าง 10,000 บาทนี้ที่ถูกลง แท้จริงแล้วก็เป็นเรื่องของผู้ให้บริการที่เขาออกไปก่อนใช่ไหมครับ เพื่อหวังว่าคุณจะมาใช้งานตามสัญญาจะ 12 เดือนหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ที่คุณตกลงกันไว้ในสัญญานั้น ทั้งนี้การจะยกเลิกหรือจะใช้ต่อไปก็เป็นสิทธิ์โดยชอบของเรานะครับ เพียงแต่ทว่าการยกเลิกต้องทำให้ถูกต้องด้วยครับ ไม่ใช่การถอดซิมออก ปิดสัญญาณเครื่อง ไม่ให้เครื่องเกิดการใช้งานแล้ว ถือเป็นการยกเลิก ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ค่าบริการยังคงเดินต่อไป เพราะว่าผู้ให้บริการเขาก็ยังคงต้องส่งสัญญาณมาให้บริการเครื่องของคุณจนกว่าจะครบอายุสัญญา เพราะถ้าเขาไม่ทำตามนั้นเขาก็มีความผิดเหมือนกันฉะนั้นหากคุณอยากยกเลิกก่อนสัญญาจะสิ้นสุดจริงๆ ผมแนะนำครับ คุณต้องติดต่อผู้ให้บริการ แจ้งความจำนง แล้วก็ทำการเคลียร์ค่าใช้จ่ายที่เหลือ เพื่อที่จะปิดเบอร์นั้นๆได้นะครับ หลายคนมีประสบการณ์ที่อาจจะไม่ดีนะครับ ที่บอกว่าเฮ้ยฉันเลิกเบอร์เก่าไปละ ฉันไปเปิดเบอร์ใหม่ เปิดเบอร์ใหม่โดยการทิ้งเบอร์เก่าไว้เฉยๆ ปรากฏว่าค่าบริการจำได้ว่า 2,000 พอจดหมายทวงกลายเป็น 8,000 ตรงนี้เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าการให้บริการจากเบอร์เดิมนั้นยังคงเดินอยู่เรื่อยๆ ตามอายุสัญญาเดิมนั่นเองครับ และเพื่อจะให้คุณผู้ชมไม่ต้องสูญเสียในสิ่งที่ไม่ควรจะสูญไป วันนี้ผมขอแนะนำทางออกที่น่าสนใจกับ 2 กรณีนี้ครับ 1. กรณีที่คุณผิดสัญญาค่าใช้บริการ ตรงนี้ต้องรีบติดต่อผู้ให้บริการนะครับ แสดงเจตนาของเราว่าเรามีเจตนาที่จะใช้หนี้หรือชำระค่าบริการดังกล่าว ซึ่งหากกรณีนั้นได้เข้าสู่กระบวนการการฟ้องร้องไปแล้วโทษหนักก็กลายเป็นเบาครับ กรณีที่ 2 ก็คือกรณีการผิดสัญญาค่าเครื่อง ตรงนี้ยิ่งต้องรีบแจ้งหรือว่าติดต่อผู้ให้บริการโดยตรงนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา แสดงออกว่าคุณอยากจะชำระสิ่งนี้จริงๆ แต่นั่นก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุครับ ปัญหาถ้าจะแก้ที่ต้นเหตุ ต้องแก้ที่การเลือกของเราก่อน สมาร์ทโฟนที่เป็นรุ่นเรือธง flagship รุ่นท็อปตัวแพงแน่นอนครับ ราคาแรงทั้งนั้น ฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกซื้อสมาร์ทโฟน หากต้องการแก้ไขเรื่องนี้แต่ต้นเหตุอยากให้เลือกสมาร์ทโฟนที่มีราคาย่อมเยาแต่ประสิทธิภาพสูงเกินตัวนะครับซึ่งออกมาในปัจจุบันก็หลายรุ่น แบไต๋ก็รีวิวไว้แล้วหลายครั้ง ฉะนั้นร้านสะดวกซื้อในปัจจุบันนี้ก็จำหน่ายสมาร์ทโฟนประเภทนี้แหละครับ ราคาย่อมเยาแล้วก็มาพร้อมซิมเติมเงิน ตรงนี้นอกจากคุณได้ราคาดีแล้ว คุณไม่ต้องติดสัญญาครับ เพราะว่าใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น ไม่ต้องเสี่ยงต่อการถูกฟ้องร้องจากการผิดนัดชำระครับ การไม่จ่ายค่าบริการโทรศัพท์ หรือการค้างชำระค่าเครื่องติดโปร ก็เป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้กับชีวิตของพวกเราในสภาพเศรษฐกิจณเวลานี้นะครับ ที่บีบรัดเหลือเกินให้เราต้องเลือกจ่ายสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไปก่อน แต่ทั้งนี้นะครับทุกคนก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกันครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะอ่านสัญญา และเมื่ออ่านแล้วคุณพบว่ามันแพงไป หรือมันไม่เป็นธรรม คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องทำสัญญานั้นครับถอยออกมาจะดีกว่า และผมมั่นใจนะครับว่าถ้าเราให้ความสำคัญในการดำรงชีวิตที่จะไม่ใช้เงินเกินตัว และไม่ไปคิดคดโกงใคร ไม่หาช่องว่างช่องโหว่เพื่อจะได้มาในสิ่งบางอย่างซึ่งไม่ถูกต้อง ถ้าเราคิดได้ดีชีวิตจะดีทุกคนครับ